สวัสดีครับผม ผมนายปรินทร์ ห่วงสมุทรนะครับ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสองโรงเรียนหนองแคสรกิจพิทยา ซึ่งคลิปนี้ครับก็จะเป็นเอ่อเฉลยโจทย์เคมีเรื่องสารชีวโมเลกุลที่อาจารย์เขาให้มา เราได้เอ่อข้อที่ 16 มานะครับผม จะเป็นอย่างนั้นก็ ไป อย่างแรกที่เราจะพูดถึงกันเนี่ยก็คือกรดไขมันอิ่มตัวและไม่อิ่มตัวกันนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับผมกรดไขมันอิ่มตัวเออจะมีสูตรทั่วไปเป็น ซี สิบแปด เอช สามสิบหก โอ สอง ซึ่งเขียนสูตรได้เอ่อข้างล่างนี่นะครับ ซี เอ็น เอช สอง เอ็น โอ สอง หรือ ซี เอ็น เอช สอง เอ็น บวกหนึ่ง ซี โอ โอ เอช หรือ ซี เอช สาม วงเล็บ ซี เอช สอง เอ็น ซี โอ โอ เอช ซี สิบแปด เอช สามสิบหก โอ สอง หรือ ซี สิบเจ็ด เอช สามสิบห้า ซี โอ โอ เอช หรือ ซี เอช สาม วงเล็บ ซี เอช สอง สิบหก ซี โอ โอ เอช ต่อไปก็จะเป็นกรดไขมันไม่อิ่มตัวนะครับผม สูตรทั่วไปเอ่อก็เป็น ซี สิบแปด เอช สามสิบสี่ โอ สอง เขียนสูตรได้ดังนี้ตามข้างล่างนะครับ ซี เอ็น เอช สอง เอ็น ขีดสอง โอ สอง หรือ ซี เอ็น เอช สอง เอ็น ขีดหนึ่ง ซี โอ โอ เอช หรือ ซี เอช สาม วงเล็บ ซี เอช สอง วาย ซี เอช เท่ากับ ซี เอช วงเล็บ ซี เอช สอง เอ็กซ์ ซี โอ โอ เอช ซี สิบแปด เอช สามสิบสี่ โอ สอง หรือ ซี สิบเจ็ด เอช สามสิบสาม ซี โอ โอ เอช หรือ ซี เอช สาม วงเล็บ ซี เอช สอง เจ็ด ซี เอช เท่ากับ ซี เอช วงเล็บ ซี เอช สอง เจ็ด ซี โอ โอ เอช นะครับ เออหลังจากที่ดูกันไปแล้วเมื่อสักครู่นี้นะครับผม ก็จะมาเข้าสู่โจทย์กันเลย กำหนดสูตรโมเลกุลของสารของสารอินทรีย์ A B และ C เอ่อเป็นดังรูปนะครับ ตามลำดับ และจงพิจารณาข้อความต่อไปนี้
แต่พอเจอดาราขอลายเซ็นเกลียดคนยัวเยียอึดอัดทุกครั้งแต่ถ้าอยู่ในผับฉันก็ต้องเต้น ชีวิตคนสับสนวุ่นวายเพราะหัวใจมันคล้ายมีบาง
โจทย์เขาก็จะถามว่าข้อใดถูกต้องนะครับ ก่อนอื่นครับเรากลับมาดูที่เอ่อโจทย์ก่อนนะครับผม กอไก่มี C อืมมีจุดหลอมเหลวสูงกว่า A แต่ต่ำกว่า B ข้อกอไก่ถูกต้องนะครับ เพราะว่า ซี สิบห้า เอช สามสิบเอ็ด ซี โอ โอ เอช วงเล็บ C เป็นกรดไขมันอิ่มตัว จึงมีจุดหลอมเหลวสูงกว่า ซี สิบห้า เอช ยี่สิบเก้า ซี โอ โอ เอช วงเล็บ A ซึ่งเป็นกรดไขมันอิ่มตัว แต่ ซี สิบห้า เอช สามสิบเอ็ด ซี โอ โอ เอช มีมวลโมเลกุลน้อยกว่านะครับ ดูข้อต่อไปนะครับ ขอไข่ ถ้าใช้ A และ B ปริมาณเท่าๆกัน B ฟอกจากสี บี อาร์ สอง ได้เร็วกว่าและมากกว่า A ข้อขอไข่ไม่ใช่นะครับ ผิดนะครับ เพราะว่า ซี สิบแปด เอช สามสิบเจ็ด ซี โอ โอ เอช วงเล็บ B เป็นกรดไขมันอิ่มตัวจึงไม่ฟอกสี บี อาร์ สอง นะครับ แล้วก็ข้อคอควายนะครับ เมื่อนำ A B และ C อย่างละหนึ่งโมลทำปฏิกิริยากับกลีเซอรอลหนึ่งโมล จะได้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นไขมันมากกว่าที่จะเป็นน้ำมัน ข้อคอควายถูกต้องนะครับ เพราะว่ามีกรดไขมันอิ่มตัวสองชนิดคือ B และ C ส่วนกรดไขมันไม่อิ่มตัวมีหนึ่งชนิดคือ A กรดไขมันอิ่มตัวจะมีจุดหลอมเหลวสูง เมื่อทำปฏิกิริยากับกลีเซอรอลจะได้ไขมันมากกว่าน้ำมันครับ สรุปแล้วคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อสี่นะครับผม ข้อกและคครับ แล้วก็ขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ